หนึ่งสองสามสี่ห้าพระเดชพระคุณหลวงตานะครับเดินทาง มาถึงสถานที่แล้วเด้อนะครับโยมอำพลนะครับ กราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงตานะครับมา ฉลองศรัทธาญาติโยมนะครับ ส่วนรายละเอียดค่อยฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เด้อ เป็นสนามหญ้านะครับที่เดินอยู่นี้นะครับมีไม้ วางให้เดินนะครับ กับผมอาตมาภาพก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับ ถ่ายภาพให้ญาติโยมคุ้มวัดบ้านเกาบอนะครับได้อุ่นใจเด้อพระเดชพระคุณหลวงตาเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เด้อ นะครับมีพิธีอยู่ด้านในนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับเป็นรถวีโก้นะครับของวัดบ้านเกาบอเดินทางมาถึงแล้วนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับจะเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะครับ งานของคุณโยมนะครับ คุณโยมอำพลนี่ส่งรายละเอียดให้ตั้งแต่นานแล้วนะครับประมาณ เกือบเดือนนะครับแต่ว่าก็ลืมไปแล้วนะครับ เด้อ นี่นะครับบรรยากาศด้านในนะครับโอ้ จัดได้สวยงามมากนะครับ พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เป็นงานอะไรเนาะนี่เนาะ งานขึ้นบ้านใหม่บ่หรืองานอะไรงานขึ้นบ้านใหม่ นี่เด้อเจ้าของงานนะครับนี่สาธุสาธุนะครับ นะครับ พิธีทำบุญเปิดโรงงานนะครับบริษัท ธนบัตรกรุ๊ปจำกัดนะครับ นะครับอ่านตรงป้ายงานนะครับ รถคันนี้มีเกียร์ถอยครับ ต้องไปนั่งตรงนี้ครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับ ฝากไปถึงญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่ออุ่นใจได้นะครับ มาถึงแล้วนะครับเนี่ย มาถึงแล้วนะครับ